สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเบลและรายการคนละก้าวค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเบลพาคุณผู้ชมก้าวไปเที่ยวไม่ไกลเลยค่ะในกรุงเทพมหานครนี้เองนะคะในกรุงเทพบ้านเราค่ะสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายวัดก็เยอะเช่นเดียวกันแต่คนมักจะแห่แหนไปเที่ยวตามต่างจังหวัดนะคะวันนี้เลยขอก้าวพามาในกรุงเทพมาวัดบวรนิเวศวิหารค่ะวัดซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมศิลปวัฒนธรรมรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดด้วยต้องขอบอกว่าสวยงามมากๆหลายๆคนเคยมาแต่อาจจะยังไม่เคยไปในที่ที่เบลพาไปก็ได้เดี๋ยวจะพาไปชมเลยค่ะ
ข้างในเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูเป็นเรื่องสามก๊กเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังแต่ว่าเป็นในสมัยรัชกาลที่ห้าละ แต่เป็นเรื่องที่เขาเล่าเดี๋ยวเข้าไปดูกัน เขาจะเรียกหลวงพ่อดำ เนี่ยใต้ฐานชุกชีก็คือที่บรรจุพระสรีรังคารคนนิยมมาขอลูก
อ๋อมาขอลูกที่นี่
เออใช่
แล้วส่วนใหญ่จะได้
เป็น เออก็ก็เชื่อว่านะ
ครับ
เอออันนี้ก็คือเป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ชื่น นพวงศ์นะครับเป็นเป็นพระราชอุปชาของรัชกาลที่เก้า อ่ามีเรื่องสามก๊กเฉพาะผมเข้าใจว่าอันนี้น่าจะเป็นเน้นเฉพาะตอนโจโฉแตกทัพเรือ เฉพาะโจโฉแตกทัพเรือมากกว่า เออ คือเน้นตอนโจโฉแตกทัพ ถ้าไปดูจะมีตอนโจโฉทัพแตกทัพอยู่จุดใดจุดหนึ่งนี่แหละ
ความหมายมันเป็นยังไงความหมายที่ เอาภาพตรงนี้มาลง
คือเป็นความคิดของคนต้นรัตนโกสินทร์ที่ แปล มีรัชกาลที่หนึ่งครองราชย์ปั๊บสิ่งแรกที่ทำก็คือให้บรรดาเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงแล้วก็บรรดาอมาตย์ ทหารทั้งหลายเนี่ยแปลเรื่องสามเรื่องคือหนึ่งพระราชพงศาวดารจีนเรื่องสามก๊กสอง เรื่องไส้ฮั่น สามคือเรื่องพระราชพงศาวดารมอญเรื่องราชาธิราชตอนหลังกลายเป็นเรื่องวรรณกรรมทั้งหมดเลย สามก๊กก็คือ เราก็ตรงได้แต่งขึ้นมาเพิ่มแล้วก็ใส่สีใส่สันเข้าไปให้มันเป็นเรื่องที่มันดูเหมือน อะไรที่มันเป็นมากกว่านิยายอะนะ สรีรังคารของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จสังฆราชสกลมหาสังฆราชปรินายกพระสังฆราชรูปที่สิบเก้าของรัตนโกสินทร์
บรรจุ บรรจุไว้ใต้ฐานนี้
ใต้ฐานชุกชีครับฐานชุกชีอันนี้ก็คือแล้วก็มีพระประธานเป็นองค์ก็คือพระพุทธชินสี
อ๋อ พระพระประจำพระประจำองค์
จำลอง ประจำพระอุโบสถ ของวัดบวรแต่ว่าอันนี้ทำจำลองขึ้นพระชินสีสร้างขึ้นมาพร้อมกันกับ
อ๋อ ครับ
พระพุทธชินราชแล้วก็พระศาสดาซึ่งอยู่ในวิหารข้างๆเดี๋ยวจะเข้าไปดูแล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังในการสร้างพระพระประธานทั้งสามสามองค์
ครับ
คือพระประธานในพระวิหารนี่คือพระศาสดาแล้วก็ข้างกลางนี่คือพระไสยญาติพระศาสดาเนี่ยสร้างคราวเดียวกันกับการสร้างพระพุทธชินสี และก็พระพุทธชินราช โดยช่างฝีมือคนเดียวกันที่พิษณุโลกเพราะฉะนั้นวิหารจิตรกะวิหารเนี่ยภาพจิตรกรรมฝาผนังจึงเป็นเรื่องการสร้าง พระทั้งสามองค์นี้ขึ้นที่เมืองพิษณุโลกแล้วก็ถูกชักลอกออกมาจริงๆรัชกาลที่สี่คงเจตนาอยากจะเอาทั้งสามองค์แต่ว่าก็เลยเอาไว้ให้คนท้องที่เขาสักองค์หนึ่ง เนี่ยก็ดีในการภาพข้างหลังเนี่ยครับ ในการหล่อนะจะสังเกตดูจะมีพระประธานอยู่ เนี่ยสามมุมเลย แล้วก็ถ้าจะเห็นนี่ก็คือเห็นพระปรางตรงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุก็คือวัด วัดหลวงพ่อใหญ่อะถ้าไปใครไปพิษณุโลกนะฮะก็คือมันก็พูดถึงเรื่องราวของคนพิษณุโลกมันเป็นเมืองหน้าด่านใหญ่เป็นเมืองรองจากอยุธยาสมัยก่อน เออก็คือที่อยู่ของวังหน้า บางครั้งที่ไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่าชายแดนถัดไปก็คือเขตล้านนาซึ่งมันถ้านับจริงๆก็คือคนละประเทศสมัยก่อน อาณาจักรล้านนาแล้วก็ลงมาอยุธยาสุโขทัย สุโขทัยกับอยุธยาเนี่ยสร้างในคราวใกล้ๆกันเป็นเมืองรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่
อันนี้คือหนึ่ง หนึ่งในสามองค์
ใช่ใช่ก็คือพระองค์นี้ส่วนองค์เล็กเนี่ยก็คือพระพระนิรันตราย อ่าก็คือรัชกาลที่สี่ได้มาแล้วก็ เป็นพระทองคำแต่แปลกพระนิรันตรายคือว่าถูกคนขโมยถูกอะไรหลายครั้ง แต่ได้กลับคืนทุกครั้ง ก็เลยบอกว่ามีเหตุสำคัญหลายๆครั้งนี่พระองค์นี้รอดปลอดภัยก็เลยตั้งชื่อว่าพระนิรันตรายแปลว่าไม่มีอันตรายอะไร แล้วก็พระศาสดาเห็นไหม มีทำพิธีพระมหากษัตริย์เสด็จเป็นประธานมีกำลัง พระสรีรังคารของสมเด็จพระสัมมาเจ้ากรมพระยาวชิรานุโรสจะประดิษฐานไว้ใต้ ฐานชุกชีพระพระไสยาสน์เนี่ย แล้วพระไสยาสน์นี้ก็คือปางของการปรินิพพานสังเกตดูพระ สังเกตดูที่พระเนตรจะปิด ไม่ไม่ไม่เปิดพระเนตรก็คือดับขันปรินิพพานเมื่อก่อนมี มีคนถือพัดด้วยนะ ตรงเนี้ย แต่พัดหาย ถูกขโมยฮะ
โอ้
<laughs> คำตอบง่ายที่สุด
พัดที่อยู่ในมือเนี่ย
อ่าใช่หายไปนานละ ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่าพระนอนตรงนี้เนี่ยกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านบอกว่าเป็นพระไสยาสน์องค์ขนาดเล็กที่สวยที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ให้ดูภาพเทวดานะ เทวดาที่นี่คลาสสิกมากเลยมีเป่าแคนด้วย เดี๋ยวผมพยายามมองหาถ้าใครหาเจออ่ะช่วยกันหานะครับว่า อยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะอ่า
นี่ครับต่อแคนอยู่นี่ครับ
ใช่ไหมเออ
นี่ครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละ เห็นไหม <laughs> มีคนที่ชอบเป่าแคนมากคือพระปิ่นเกล้าน้องของรัชกาลที่สี่ ชอบเป่าแคนแล้วชอบแปลหนังสือฝรั่งใช้ช้อนส้อมคนแรกคือพระปิ่นเกล้า บริเวณบางทีอยู่ใต้ฐานพระใกล้ๆพระภาพเชิงสังวาสอะ รู้จักไหม <laughs> บางทีศิลปินเนี่ยจะไปซุกซ่อนไว้อยู่ตามซอกตามหลืบตามมุมที่เรามองไม่เห็นที่คนทั่วไปไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าไปดูจริงๆอ่ะเอ้ยมันจะเจอว่ะ
อันนั้นเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเป็นการอุตริไหมหรือว่ายังไง
ความซุกซนของศิลปินไง
อ๋อ
อืม
จริงๆแล้วไม่มีบัญญัติไว้อยู่แล้ว
อ่าไม่มีหรอกแต่บางทีมันก็จะมีคือวิถีชีวิตของคนธรรมชาติมันต้องมีกันทั่วไปอยู่แล้วอืม
หลังจากที่เรานะคะได้ก้าวเข้ามาที่วัดบวรนิเวศแห่งนี้แล้วค่ะได้ชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะคะได้ไปไหว้พระในสถานที่ต่างๆนะคะและเราก็ได้ชมหลวงพ่อซึ่งเป็นหนึ่งในสามของวัดองค์นี้ไปแล้วในช่วงหน้าเราจะไปชมองค์ที่สามกันค่ะ
วันนี้ใครๆก็อัพกันทั้งนั้นกับแพ็กเกจช่องใหม่ที่เพิ่มขึ้น ทั้งหนังการ์ตูน สารคดี บันเทิง ฟรี ไม่มีรายเดือน แค่ต่อสายดูได้เลย ไอ พี เอ็ม Up เปลี่ยนกล่องชมฟรี มีช่องเพิ่ม อัพกันได้ทุกที่แล้ววันนี้ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 ใช้ได้กับทุกจานดาวเทียมไทยคม ทั้งจานตะแกรงและจานสีนะจ๊ะ
ไปเลยครับ
พุทธรูปสำคัญที่สร้างในคราวเดียวกัน ของ ที่สุโขทัยนะครับก็คือ ในสมัยสุโขทัยคือสร้างที่จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งก็คือพระพุทธชินราชนะครับอยู่ที่วัดศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก และอีกองค์หนึ่งก็คือพระศาสดาซึ่งอยู่ในปัจจุบันอยู่ที่วิหารพระศาสดาวัดบวรนิเวศวิหาร และก็องค์สำคัญอีกองค์หนึ่งก็คือเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารคือหลวงพ่อพระพุทธชินสีสร้างด้วยกันช่างฝีมือคนเดียวกัน สร้างใน การสร้างพร้อมกันสามพระองค์เนี่ยก็คือเป็นพระมีความสวยงาม มากนะครับเรื่องการศิลปะการสร้าง การทำอย่างจนประหนึ่งว่าเป็นเทวดาเป็นคนสร้างเพราะฉะนั้นในพระอุโบสถพระบวรนิเวศวิหารเนี่ยประดิษฐานพระพุทธชินสีซึ่งเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถ และด้านหลังองค์พระประธานเหมือนพระซ้อนกันสององค์เนี่ยอีกองค์หนึ่งก็คือหลวงพ่อโตหรือพระสุวรรณเขตอันนี้เอามาจากจังหวัดเพชรบุรีเป็นพระสำริดทั้งองค์ความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองสมัยนั้นให้ไปดูในการสร้างสิ่งก่อสร้างเช่นถาวรวัตถุโดยเฉพาะการสร้างพุทธรูปของคนในสมัยนั้นที่สร้างพระใหญ่ๆส่วนวัดบวรนิเวศวิหารในเดิมตรงนี้ก็คือเป็น ที่ออกเมนของลูกสาลูกของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล พหลพลเศรษฐ์นะครับก็คือวังหน้าในสมัยรัชกาลที่สามแล้วก็ปรับปรุงแบบ พระเมรุเนี่ยออกมาเป็นพระอุโบสถในปัจจุบันเพราะฉะนั้นพระอุโบสถวัดบวรจึงไม่เหมือนที่อื่นแล้วก็การบอกเขตสีมาก็จะแตกต่างออกไปซึ่งไปอ่านได้ในเอกสารสมเด็จที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพกับสมเด็จเจ้าฟ้านฤทธิ์ทรงมีพระราช พระนิพนธ์ถึงกันและกันนะครับ ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวรยางกร เป็นพระราชอุปัชฌาย์ในรัชกาลที่ห้า นะครับแล้วก็เป็นเจ้าวาดลำดับที่สองของวัดบวรนิเวศวิหาร พระองค์ที่สองแล้วก็พระองค์มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการคำนวณคืบพระสุคต ในการวัดพระสุคตผ้าไตรการที่อยู่ของสมณะของสงฆ์เนี่ย ที่สำคัญท่านเขียนตำราการดูแมว การคำนวณน้ำฝน ปฏิทินการคำนวณน้ำฝนการตกของฝนเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ ท่านเป็นคนออกแบบ การก่อสร้างองค์พระปฐมเจดีย์สนอง พระราชประสงค์ของรัชกาลที่สี่
ที่นครปฐม
ที่นครปฐมโดยใช้ไม้ไผ่แล้วก็แรงงานเฉลย
ครับ
นักโทษในการสร้างในสมัยนั้น
ครับ
แล้วก็ยังอยู่ในปัจจุบันคือองค์พระปฐมองค์เดิมเนี่ยมันมีองค์หนึ่งแต่ว่าอัน ที่สมัยที่รัชกาลที่สี่ไปเห็นสุนทรภู่หรือเสมียนมีไปเห็นเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นพระปรางสูงก็สูงอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่ารัชกาลที่สี่มาอธิษฐานไว้ว่าจะมาบูรณะ พอได้เป็นพระมหากษัตริย์ท่านก็บูรณะจริงๆแล้วก็กรมพระยาปวเรศเป็นคนออกแบบให้เดี๋ยวจะไปดูผังอันนี้คือห้องของท่านแล้วก็
ทำได้ใหญ่กว่า
มีพัดยศสมัยท่านเป็นตำแหน่งต่างๆดูศิลปะการสร้างพัดยศเนี่ยสมัยก่อนเป็นงาช้าง เดี๋ยวนี้ใช้เป็นเรซินละ เนี่ยเห็นไหมงาช้างแกะละเอียดยิบเลย อันนี้น่าจะเป็น พัดยศสมัยที่ท่านเป็น เขาจะมีรายชื่อโปรดเกล้าอยู่ข้างๆนะฮะ นี่คือเครื่องบริขาร นี่พัดรอง หนวด เป็นภาพภาพยนตร์ส่วนพระองค์ วิดีโอเมื่อตอนปีสองสี่เก้าเก้า
ทรงรับบาตรจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นักร้องพระ
<laughs>
สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ทูลชี้เครื่องประดิษฐานที่สำคัญสี่อย่าง และเสด็จไปประทับที่พระอาสนสงฆ์ พระกรรมวาจาจารย์ สวดกรรมวาจาสมมุติชน จบแล้วออกจากศาสนสมาคมไปสวดถาม เสร็จแล้วพระกรรมวาจาจารย์เข้าไปยังศาสนสมาคม สวดกรรมวาจาขออนุญาตเรียกอุปสัมปทาแขก และเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่ศาสนสมาคม ทรงขออุปสมบทต่อสงฆ์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าผู้ทรงเป็นพระอุปัชฌาย์ทรงประเคนสงฆ์ และพระกรรมวาจาสวดกรรมวาจาสมมุติชน
อันนี้ท่านเป็นตรงของ ท่านเป็นใคร
สมเด็จพระสังฆราชเจ้า
อ๋อ
นี่ที่ตำหนักบรรจบเบญจมาที่ผมชี้ให้ดูในตอนท่านจะลาลาสิกขาก็คือไปลาที่กุฏิ อ่าใช่
เมื่อก่อนขึ้นชื่ออะไรนะ
ขี้หมา
จะเยอะมากเลย
หมาเยอะไงคือว่าคนเอามาปล่อยทิ้งไว้ในวัดอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็ขี้เรี่ยราดตามภาษาหมาเราไปสั่งมันให้ไปขี้ที่อื่นก็ไม่ได้อะ แล้วก็มันก็จะมีพวกแบบเอ็นดูหมา เอาข้าวหมามาให้หมาทุกวันทุกวันจนจำกันได้แล้ววันหนึ่งเทศกิจเขาเจตนาดีนะกทม ก็จ้างให้กทมเนี่ยมาจับหมาไปปล่อยที่อื่นไอ้คนเอาข้าวหมามาให้ร้องไห้เลยหาหมาตัวเองหมาที่เคยให้ข้าวไม่เจอไปร้องเรียนสมเด็จสังฆราชสมเด็จสังฆราชท่านต้องไปขอให้กทมไปจับหมากลับมาคืน แล้วทีนี้ไอ้เวลาจับไปเนี่ยเขาจับไปเฉยๆแต่ถ้าจะเอากลับคืนเนี่ยต้องเสียตัวละห้าร้อยอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเอากลับมาไม่ใช่ตัวเดิม <laughs> ไอ้คนที่ให้มันจำได้ไง อันนี้คือวิหาร วิหารวัดรังสีสุทธาวาสเดี๋ยวเราเดินผ่านได้ครับ สวัสดีวาสนา
คุณผู้ชมคะเราก็ได้เยี่ยมชมรวมถึงกับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดบวรนิเวศไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะจะไปพักกันแป๊บหนึ่งค่ะ ช่วงหน้านะคะเบลจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมชุมชนป้อมมหากาฬนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ ไปเยี่ยมชมวิถีชีวิตของคนในนั้นนะคะ รวมถึงไปดูบ้านโบราณเก่าๆแล้วก็จะไปดูโรงลิเกนะคะ ซึ่งเป็นโรงลิเกแห่งแรกในไทยด้วยค่ะ
วันนี้ใครๆก็อัพกันทั้งนั้นกับแพ็กเกจช่องใหม่ที่เพิ่มขึ้น ทั้งหนังการ์ตูน สารคดี บันเทิง ฟรี ไม่มีรายเดือน แค่ต่อสายดูได้เลย ไอ พี เอ็ม Up เปลี่ยนกล่อง ชมฟรี มีช่องเพิ่ม อัพกันได้ทุกที่แล้ววันนี้ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 ใช้ได้กับทุกจานดาวเทียมไทยคม ทั้งจานตะแกรงและจานสีนะจ๊ะ
ครับก็ย่านนี้ก็คือชานเมืองกรุงเทพ บริเวณวัดบวรก็คือชานเมืองกรุงเทพแล้ว ทีนี้ก็ถ้าเดินเลียบกำแพงเมืองเดิมมาเนี่ยจนมาถึงธนาคารกรุงเทพสาขาผ่านฟ้าเนี่ยมันก็เคยเป็นที่ดินของคุณมิตรชัยบัญชาที่เคยคิดจะทำเป็นโรงภาพยนตร์ที่ฉายเฉพาะหนังไทยโรงภาพยนตร์มิตรชัยบัญชาแต่คุณมิตรก็ได้เสียชีวิตไปก่อนแล้วก็ทางกรุงเทพแบงก์กรุงเทพก็มาสร้างเป็นธนาคารแต่ปรากฏว่าพอสร้างธนาคารมันไม่ประสบความสำเร็จเจาะเสาเข็มอะไรก็มีปัญหาจนผู้จัดการกรรมการผู้จัดการตอนนั้นคือคุณบุญชูโรจนเสถียร ก็เลยว่ามาสานฝันให้คุณมิตรแกต่อก็คือเอาผังเดิมของ ธนาคาร ภาพลงภาพยนตร์นั่นแหละ <coughs> มาเป็นธนาคารแต่ว่าทำเป็นศูนย์สังคีตศิลป์แล้วก็คนเปิดประตูเข้ามาก็ต้องเจอรูปคุณมิตรตอนหลังก็คือหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้านะครับพอเดินข้ามฟากมามันจะมีชุมชนหนึ่งที่อาศัยอยู่นอกเมืองซึ่งในสมัยต้นกรุงเทพนี่ก็คือบริเวณที่เป็นชานเมืองกรุงเทพละมันก็จะมีกำแพงเมืองสูงหลายเมตร แล้วก็เรียกชุมชนนั้นว่าชุมชนป้อมมหากาฬซึ่ง เป็นชุมชนที่มีประวัติศาสตร์อย่างน้อยๆก็คือวิกลิเกวิกแรกที่เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยก็คือที่นี่เรียกว่าวิกพญาเพชรปราณีข้ามคลองไปก็จะเป็นวัดภูเขาทองออกนอกเมือง เป็นที่คนมาลอยกระทงเล่นสักวากันในสมัยก่อนแล้วก็มีอาหารเลิศรสของคนชุมชนทำขายบ้านหลังนี้ก็เคยเป็นที่ถ่ายทำละครแล้วก็ครั้งหนึ่งอาจารย์ป่วยอึ้งภกรมาเรียนหนังสือก็อาศัยบ้านหลังนี้อยู่ นี่ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำละ บ้านหลังนี้เนี่ยคือทำกระเพาะปลาเจ้าดังของย่านนี้แต่เดี๋ยวนี้คนทำก็ทำไม่ไหวละ เดี๋ยวนี้ก็ทำไม่ไหวเขาแก่มากแต่เขารักษาสูตรไว้อยู่ แต่ก่อนน้ำมันเคยใสคนแถวนี้ก็เคยลงว่ายเล่นจับปลาได้เดี๋ยวนี้มันลงไม่ได้ตั้งแต่กทมมันทำเขื่อนปิดพอเขื่อนปิดน้ำมันก็ไม่ขังน้ำมันก็ขัง อืม เนี่ยประธานชุมชนนี้ก็บ้านเขาอยู่ตรงนี้บ้านเมียเขาอยู่ฝั่งนู้น จีบกันข้ามคลองรักข้ามคลอง ตรงนู้นก็โหที่อยู่ของดง มังกรอีกัวน่า มังกรน้อย
ก่อนหน้า ก่อนหน้าลีน่ากลัว
<laughs> เนี่ย เสียดายถ้าน้ำมันใสมันก็คงจะน่าเล่นนะมาลอยกระทงอะไรสมัยก่อนก็คือที่ตรงนี้แหละ
ชุมชนป้อมมหากาฬแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมเดินชมแล้วมีแต่บ้านสวยๆนะคะควรที่จะอนุรักษ์ไว้นะคะเพราะว่าเป็นมรดกของไทยเราเลยค่ะแต่น่าเสียดายนะคะที่ชุมชนแห่งนี้กำลังจะถูกไล่รื้อจากทางกทมค่ะ
อ๋อ กทมค่ะ ตอนนี้กทมกำลังจะเข้ามาไล่วันที่สาม กันยาที่จะถึง เอ่อ
ครับ
พวกหนูก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็ต้องสู้กันต่อล่ะค่ะ
ครับเขาจะเอาที่ไปทำอะไร
เขาจะทำสวนสาธารณะ
ครับ มันจะได้ประโยชน์ไหม
มันก็ไม่รู้เขาแต่ว่ามันแต่ถ้าหนูมองดูสวนพวกหนูเองอ่ะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ที่เขาจะทำสวนก็คือว่าคงจะไว้ให้หมาขี้อะไรประมาณนี้
อ่ะ อ๋อ
สงสัยเขาเลี้ยงหมาเยอะมั้งไม่มีที่จะไปเอาหมาไปปล่อยที่อื่นก็คงจะมาปล่อยแถวป้อมเออแต่หนูต้องสู้ต่ออะค่ะหนูไม่ให้ทำอยู่แล้วสวน
ครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นมรดกไทย
ใช่หน
ที่หลงเหลืออูยู่ในกรุงเทพ
ใช่หนูก็อยู่ที่นี่มานานที่นี่ก็เป็นประวัติศาสตร์
ครับ
หนูก็อยากจะให้เป็นประวัติศาสตร์ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าลูกหลานของหนูจะโตเป็นหนุ่มสาวกันน่ะ
ครับ ครับ
เขาจะได้ไว้เรียนรู้อืมแล้วก็นักศึกษาเข้ามา
ครับ
ในนี้ก็เขาจะได้ศึกษาเรียนรู้ว่าที่นี่มันเป็นประวัติศาสตร์มีอะไรบ้างที่มีชีวิตอะไรประมาณนี้
ครับ ถ้ารื้อออกแล้วประวัติศาสตร์จะเหลือไหม
ไม่เหลือค่ะ ก็หมดไปเลย แต่พวกหนูต้องสู้ให้มันมีประวัติอยู่ที่นี่อะค่ะ
อืม ครับ
ต้องให้มันยาวเป็นยาวๆอะ
ครับ
ถ้าหนูไม่ตายซะก่อนนะ แต่หนูต้องสู้
ครับ
สู้ให้ได้ที่อยู่ที่นี่
เราทำไปเพื่อ
เพื่อลูกหลานด้วย เพื่อชีวิตตัวเอง แล้วอยู่ที่นี่มานานแล้วมันคุกคีไง ถ้าให้ไปอยู่ที่อื่นก็ต้องไปนั่งนับหนึ่งใหม่ แล้วจะไปกินอะไร
เราอยู่ที่นี่มากี่ชั่วอายุคนแล้ว
แต่ก็อยู่นาน หนูก็คือว่าเป็นรุ่นหลานแล้วอะ
อ๋อ คือคือหลายชั่วอายุคนแล้วล่ะ
เออ ใช่ ลูกหนูก็เกิดที่นี่คนเล็ก
ครับ
จ้ะ เกิดที่นี่
ครับ ฝากอะไรถึงกทมไหมครับ
อยากฝากถึงกทมว่าสวนที่ตรงเนี้ยแม่ทำสวนได้ไหม ให้ชาวบ้านตาดำๆอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนจนทั้งนั้นเลยที่อยู่ในนี้ ถ้ากทมไล่ออกจากพื้นที่ เราก็ต้องไปนับหนึ่งใหม่ แล้วก็คงจะต้องลำบากอ่ะ อยู่ที่นี่เราไม่ได้ลำบากอะไรเลย ผักสวนครัวเราก็มี เออ และอีกอย่างเรามีเงินร้อยเราก็อยู่ได้ที่นี่ ถ้าเราไปอยู่ที่อื่นเงินร้อยคงจะอยู่ไม่ได้ ไหนจะเช่าบ้าน
ครับ
ไหนถ้าอยู่ที่นี่แล้วเราเสียแค่แต่ค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
เออ ข้าวเราก็มีพี่น้องเอามาไว้ให้ เราก็มีกินเราแบ่งกัน
ครับ
บ้านไหนที่แบบว่าพอมีกินหน่อยเขาเวลาเขามีกับข้าวมีอะไรเขาก็จะแบ่งปันให้ คือเราเป็นครอบครัวใหญ่ เราจะคอยดูกันเรื่อยๆ ผู้เฒ่าผู้แก่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็จะคอยดูลูกหลานเขาเหลนเขาอะไรประมาณนี้ เราจะถามทุกข์สุขกัน ถ้าเราไปอยู่ที่อื่นเราจะไปคุยกับใคร
อืม แยกกันไปหมด
ถ้าไม่แยกแล้วมันก็ต้องแบบไปดิ้นกันน่ะ ดิ้นทำมาหากินเพื่อชีวิตอยู่รอด อยู่ที่นี่เราไม่ต้องดิ้นอะไรแล้วไง คือบ้านเราก็อยู่มีแล้ว
ครับ
แล้วประวัติศาสตร์เราก็มีไว้เรียนรู้ เวลาพี่น้องนักศึกษาเข้ามา เขาก็เห็นกล่อง เขาก็หยอดกล่อง ห้าบาทสิบบาท
ครับ
เราก็ยังมีค่าน้ำค่าไฟ
อืม
เออ ประมาณนี้ ถ้าเราไปอยู่ที่อื่น ค่าน้ำค่าไฟเราก็ต้องควักกันเอง ใช่ไหม
ครับ
มันก็จะลำบากอะ
ครับ
ลำบากมากๆเลยแหละ แต่ก็ไม่ไป อย่าสู้ วันที่สามก็จะสู้ จะสู้อย่างเดียว ไม่กลัว ขณะวันนั้นมันจะมาติดหมายเมื่อวันอะไรจำไม่ได้แล้ว วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ยังไม่กลัวเลย ยังเดินกันให้วุ่นวายแบบหัวเราะกันกิ๊กกักกิ๊กกัก มันเข้ามาก็เข้ามาดิ แต่มันก็ไม่เข้า มันก็เอาหมายใหญ่มาติดเฉยๆ อืม ไม่กลัวมาหรอกกทม
ในวันนี้นะคะรายการคนละก้าวก็ก้าวมากับอาจารย์ชินวัฒน์นะคะซึ่งพาเรานะคะเยี่ยมชมวัดบวรแล้วก็ชุมชนป้อมมหากาฬแห่งนี้ได้ความรู้มากๆนะคะและอีกหนึ่งเรื่องที่อยากฝากไว้คือเรื่องราวของการให้กำลังใจกับชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ด้วยนะคะต้องขอบอกว่าให้สู้ๆต่อไปค่ะแล้วเรื่องราวของชาวชุมชนในที่ป้อมมหากาฬแห่งนี้รวมถึงที่วัดบวรนะคะอาจารย์ก็ได้เขียนไว้ในเล่มนี้ด้วยใช่ไหมคะ นี่นะคะ อาจารย์มีจำหน่ายไหมคะเล่ม
มีขายครับขายตรง
มีขายตรง
ทางเฟซบุ๊ก
ทาง เฟซบุ๊ก นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะติดต่อหลังไมค์กับอาจารย์อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าช่องทางการจัดซื้อทางไหนนะคะ ในวันนี้ทางรายการคนละก้าวต้องขอขอบคุณอาจารย์ชินวัตรมากๆนะคะ ที่ได้ให้เกียรติรายการของเรานำชมในสถานที่ต่างๆค่ะ และในวันนี้นะคะ เวลาของรายการคนละก้าวหมดลงแล้วค่ะ วันนี้เบลจะต้องลาไปก่อนนะคะ พร้อมๆกับอาจารย์ชินวัตรในสัปดาห์หน้าจะก้าวไปที่ไหนต้องคอยติดตามวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ